ใครอยากจะทำอะไรทำ ใครอยากจะพูดอะไรพูด ใครอยากจะกินอะไรก็กิน เออ ใครอยาก ใครอยากจะเล่าอะไรก็เล่า แต่ก็ประสาน
เกมที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่เก่งอังกฤษเล่น Roblox
ครูคะ
จริงๆ หนูก็
ขา
มีเรื่องจะเล่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องผีอะ
หูยเรื่องผีเหรอจริงสิ
ไม่อย่าเล่า
เรื่องผีต้องเล่าดึกๆ อย่างเงี้ยถึงจะดี เดี๋ยวครูปิดไฟแป๊บนึง แล้วเราค่อยมาเล่า
โอ้โหครูหนูเพิ่งดู
ครู เอาจริงดิ
อืม
ครูคะ
ขา
มันเกมตามเรียว
หนูมีอะไรจะบอก
ค่ะ
อืม ถ้าเกิดหนูถามครูว่า เอ่อ ถ้าเกิดครูจะสั่งอาหารแบบแบบกวนๆครูจะสั่งแบบยังไงเหรอคะ
อ๋อ ถ้าจะสั่งอาหารแบบกวนๆ เอาชื่ออาหารใช่ไหม
หนูขอสั่งด้วย หนูขอสั่งด้วย หนูขอสั่ง
อ่า เดี๋ยวให้เพื่อน เดี๋ยวให้เพื่อนสั่งคนละหนึ่งเมนูก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนสั่งคนละหนึ่งเมนูก่อนครูจะได้สั่งตาม
หนู หนูขอกะเพรากะเพราหมูสับไม่ใส่หมูสับ
เออ
ไม่
ค่ะ
แต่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 ของหนูจะเอาเป็นกะกะเพราหมูสับแบบเผ็ดๆแบบไม่ต้องใส่พริก
ขอแหละ
อ่า
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
เออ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 ก็นี่ไงก็เขาบอกว่าเอาเมนูที่มันกวนๆที่สุดไง
เหลือแต่ผมอะ
อ้าวแล้วคนอื่นน่ะใครจะสั่งอะไรโชติพล
ขอแฮมเบอร์เกอร์ที่ไม่ใส่หมู
อ่าแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใส่หมู
เออก็มีนะ
ขออะไรก็
ก็มีนะ
ไม่เอานะ
อะไรอ่ะโชโชติพลเธอจะสั่งอะไรฮะ
เอากะเพราหมูกรอบไม่ใส่หมูกรอบครับ
เออเอากะ <laughs> เอากะเพราหมูกรอบไม่ใส่หมูกรอบ
แล้วครูจะสั่งอะไรคะ
สั่งทำไม
ครูก็จะสั่งข้าวต้ม
หนูไม่สั่ง
แต่ไม่ใส่น้ำใช่ไหมครู
อ๋อ
เออไม่ใส่น้ำ
ครูคะ
อ่า
แทน แทนที่ครูจะบอกว่าเอา
เอาอะไร
เอาข้าวต้มแบบแบบไม่ต้องต้ม
ที่สามสิบแปดแล้วอ่ะ
เออ
คูณที่สามสิบแปดแล้วอ่ะ
ก็ข้าวต้มไงก็ข้าวต้ม
ข้าวต้มแบบไม่ต้องต้ม
ข้าวต้มข้าวต้มแบบน้ำแต่ไม่ใส่น้ำ
ของใครอ่ะหน้าจอจะ
ให้เอาอะไรมาเล็ก
ครูถ้าครูไม่กินข้าวต้มที่ไม่ใส่น้ำครูก็กินข้าวหุง
R
อืม
N R N R ทำอะไร
N R N R เห็นไหมมีคนอ่านเหมือนครูเห็นไหม N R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  ไหนไปไหนแล้วอ่ะธวัชชัย
ได้ลูก
สั่งอะไรดีธวัชชัยสั่งอะไรดีครับ สั่งเมนูอะไรดีเพื่อนถามเอาเมนูกวนๆหน่อย。